สวัสดีค่ะ พบกับคุณย่าสตอรี่ค่ะ เช้าเช้าพาดูทะเล บ้านสุดขอบฟ้าจันทบุรี เมื่อคืนฝนตกเยอะฝนตกหนักเนาะเช้านี้ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลย พระอาทิตย์น่าจะขึ้นจุดซ้ายมือเนี่ยที่มี เมฆขาวๆเนี่ย แต่ว่าวันนี้เมฆยังเยอะอยู่ฝนน่าจะตกอีกนะ เรือประมง เยอะเลยนี่เขาเรียกสะพานลงไป
แสดงว่า
สะพาน
เทียบ
แหลม เพื่อ คนก็จะเอาเรือมาขึ้น ปลาขึ้นอะไรที่เข้าไปเก็บมาที่ ไปหาปลาในทะเลมาน่ะ
คือชอบบรรยากาศตรงนี้กว่าหาดทราย มันมีอะไรให้เราคิด มีหอย มีปู เศษขยะนี่อยู่ เหลือความงาม
เดี๋ยวจะไปดูว่า เรือประมงเขา มีกุ้งมาบ้างไหมเนาะ กุ้งหรือปลาหมึก หรือปลาจระเม็ดอย่างเงี้ย ปลาเก๋าอย่างเงี้ยมีไหม โอ้แถวนี้เขามานั่งเรือตกปลากันได้ด้วยเนาะ โอ้ทะเลทางนี้ก็น่าจะอาบน้ำ